สวัสดีครับผมกับผมผม petzersonic นะครับ เรากลับมาอยู่ในเกม Rimworld กับซีรีส์ใหม่นะฮะ อันนี้คือซีรีส์ Zombie Survival นะครับผม โดยที่ Challenge ของผมก็คือจะต้องทำให้มนุษย์สองคนเนี้ยเขากลับมามีสุขภาพปกตินะฮะ เนื่องจากว่าตอนเนี้ยเขาได้มีดวงตาทองคำกับเท้าไม้ขาไม้นะครับ มือไม้ที่เป็นมือเป็นไม้เท้าที่เป็นไม้นะครับ ทั้งสองคนครับ พวกเขาคือตาบอดนั่นเอง เขาไม่สามารถมองเห็นได้นะฮะ ทั้งสองคนเลยนะฮะ แต่แน่นอนครับ เขาตกมาจากยานอวกาศ เขาก็มี Android บ๊อบกับบิลลี่นะที่เป็น Android ที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้วนั่นคือหน้าที่ของเขาสองคนของ Android สองคนเนี้ยคือต้องทำยังไงให้ได้ครับให้สองคนเนี้ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ โดยที่จะต้องเอาตัวรอดในโลกที่มีซอมบี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มซีรีส์นี้กันเลย น่าจะสนุกสนานกันละครับซอมบี้นะโอเคผมต้องทำการขุดถ้ำเข้าไปก่อนนะตอนนี้ขออนุญาตขุดถ้ำเข้าไปก่อนนะเพื่อความปลอดภัยในการสร้างบ้านเขามองไม่เห็นนะแต่ถ้าเขายังทำงานได้อยู่นะครับก็น่าแปลกใจเขาอาจจะใช้การได้ยินของเสียงนะแต่อย่างว่าครับเขาน่าจะยิงปืนไม่ได้นะความแม่นยำประมาณนี้มันจะหายไปเลย แต่ก็ยังดีพอพอยังพอที่จะเดินได้นะสองคนนี้คือเป็นมนุษย์ที่ปราศจากดวงตานะมีดวงตาที่เป็นทองคำเรามีเวลาเตรียมตัวครับสองวันก่อนที่ซอมบี้จะบุกนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องรีบสร้างบ้านเข้าไปก่อนเดี๋ยวต้องปลูกข้าวด้วยครับช่วงต้นเกมเดี๋ยวไม่มีข้าวกินมี Android สองคน Android น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะสุดนะครับตอนนี้บิลลี่กับบ๊อบนะเขาจะเป็นทหารคอยปกป้องของสองคนนี้นะให้พวกเขาปลอดภัยปราศจากสิ่งใดๆจะมารบกวนเขาโอเคแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเหล็ก เราต้องหาเหล็กเพื่อที่จะทำการสร้างประตูบ้านก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราเร่งหาเหล็กก่อนครับ โอเค ได้เหล็กมาแล้วนี่คืออะไรครับทวิงกี้โอเคเรามีขนมทวิงกี้ด้วยผมต้องทำโครงสร้างที่เป็นประตูก่อนนะ อันนี้เป็นหินทรายนะครับ เนื่องจากว่าเราผมจะได้หินแกรนิตมากเลย แต่มันจะหินทรายนะบริเวณนี้ อาจจะต้องใช้หินทรายไปก่อนครับถ้างั้นในเมื่อเรามีหินทรายเยอะก็สองคนนี้เขามี skill ค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาไม่มีอาวุธ เขาไม่สามารถยิงปืนได้ในเมื่อเขามองไม่เห็นอ๋อไม่ได้ add งานก่อสร้างให้เขาบิลลี่กับบ๊อบบิลลี่กับบ๊อบต้องทำทุกอย่างนะฮะสองคนนี้เขาจะทำได้ แต่ว่ามันจะห่วยแตกแน่ๆเดี๋ยวมันเสียทรัพยากรเนี่ยเห็นไหมครับมันสร้างไม่สำเร็จสองคนนี้ผมจะให้มันเลิกทำงานครับเดี๋ยวเราทำการสร้างบ้านเขาแล้วครับ อีกเวลาอีกแค่สิบเก้าชั่วโมงซอมบี้จะมาละโอเคโอเคผมย้ายของไว้ในบ้านทั้งหมดก่อนโซนสต็อกย้ายของเข้ามาโซนทิ้งขยะไว้ตรงนี้โอเคย้ายของเข้าไป พลังงาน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 ผมยังไม่มีแบตเตอรี่โอเคเดี๋ยวต้องเตรียมสร้างโครงสร้างเสาครับซอมบี้มันจะมาแล้วอุ๊อะไรเอ่ยมีผู้มาเยี่ยมเยือนเราเดี๋ยวสร้างเสาตรงนี้โอ้ชนเผ่าลันจ้อนชนเผ่าลันจ้อนมาเยี่ยมเราครับระวังนะซอมบี้มันจะมาแล้วนะอีกเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นขยายโครงสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆครับยังได้อยู่อีกหน่อยหนึ่งโครงสร้างกำแพงฝั่งนี้ผมทำโซนเก็บของไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ย้ายตรงนี้ออกไป เตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อม ซอมบี้มันจะมาแล้ว แล้วก็ทำการวิจัยครับ เร่งการวิจัย เราจะวิจัยพลังงาน พลังงานต้องวิจัยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ โอเค ตะเภาข้าง ตะเภาข้างอย่างนี้เป็นหนูตะเภาข้างนะ เริ่มมีเลือดเกิดขึ้น ไหน ซอมบี้เรามาแน่ๆเลยครับ นี่ไง มีซอมบี้กำเนิดขึ้นแล้ว สิบห้าตัว โอ้โห ซอมบี้แต่ละตัว ความโหดร้ายของซอมบี้มันมาแล้วครับ อันนี้คือซอมบี้อะไรนะ มันดูไม่ได้นะครับ คลิกดูไม่ได้สำหรับพวกซอมบี้พวกนี้ แต่มันโผล่มา สิบห้าตัวแล้ว มันตีสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยนะ บ๊อบกำลังออกล่าอยู่ครับ โอ้ยิง ให้มันโดน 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 โอเค บอกเขามีปืนแมกนัมอยู่นะครับ กัสแมกนัม ซอมบี้มันจะโจมตีเวลากลางคืนนะครับ ซอมบี้ระเบิด โอ้โห ภาพอย่างชัด ระเบิดอย่างชัด ซอมบี้บุกเราแน่ๆ ด้านในก็เล่นการวิจัยต่อไป เราจะต้องทำการสร้างโต๊ะไฟฟ้าต่างๆครับ เพื่อเตรียมทำอาหาร โอเค ผมสร้างโต๊ะตัดเหล็กก่อน แต่มันต้องมีไฟฟ้านี่หว่า พลังงาน พลังงาน ผมจะสร้างแหล่งพลังงานได้บริเวณตรงนี้ครับ อาจจะต้องเจาะลงมาอีกนิดนึง ห้องพลังงานแล้วทำทางเดินตรงนี้ โอเค โอ้ มันจะแคบเด้อ ทำเป็นโซนด้านบนนี้นะครับ เจาะขึ้นไป เราจะเป็นใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนะฮะ เดี๋ยวสร้างกำแพงเพิ่ม ยังไม่มีการบุกครับ ซอมบี้มันยังกระจุกตัวอยู่ตรงนี้อยู่ เราต้องรอดเราต้องรอด เราต้องพาเขาสองคนนี้จะไปจากโลกที่โหดร้ายนี้ให้ได้ครับ ย้ายหินออกมาย้ายหินออกมา เอาหินออกมากันบริเวณบ้านตรงนี้ไว้ โอเค เฮ้ย มีซอมบี้อยู่หน้าบ้านเราหนึ่งตัว บ๊อบบิลลี่ บ๊อบไอบิลลี่มา ผมจะไม่ให้สองคนนี้ออกจากบ้านเลยนะฮะ เนื่องจากว่าเขาเป็นมนุษย์ แล้วเขาก็จะโดนซอมบี้กัดได้ เดี๋ยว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 เราทำโซนครับ กั้นโซนก่อน โซนหนึ่ง ขอบเขตอนุญาต เขาจะอยู่แค่ในบ้าน ผมจะไม่ให้เขาออกไปเด็ดขาด แม้กระทั่งจะออกไปทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ ผมไม่ให้เขาออกไปแน่นอน ปั๊บปั๊บเขามองไม่เห็นด้วย อาจจะโดนซอมบี้ตุยตูดได้นะฮะ โอเค ขอบเขตหนึ่ง เฉพาะสองคนนี้ ส่วนบ๊อบกับบิลลี่ไปได้ ไปครับ ส่งบ๊อบบิลลี่มาสอดแนมออกไป โอเค ยิงมัน อุ๊ย ได้อยู่ครับ ซอมบี้มันโดนยิงเข้าที่หัวเลย กำจัดซอมบี้ กำจัดซอมบี้ อื้อหือ เรียบร้อยครับ ยิงเข้าที่หัว โชคดีที่เรามีปืนนะ เอ่อ ผมขออนุญาตไปเคลียร์ซอมบี้บริเวณรอบๆนี้หน่อยครับ น่าจะพอไหวอยู่นะสองคนนี้ โอเค เราเคลียร์ซอมบี้รอบๆบ้านหน่อยครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเค ไอตัวนี้มันยิงไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวนะ บิลลี่เจ็บ บิลลี่เป็นไรเจ็บ บิลลี่น่าจะโดนกระสุนเพื่อน ใช่ครับโดนกระสุนปืนเพื่อน มันไม่ตายนะตัวนี้ โดนกระสุนไม่เป็นไร แย่เลยแย่เลย ผมต้องกลับแล้ว โดนกระสุนไม่เป็นไรครับ เป็นซอมบี้ที่โดนกระสุนไม่เป็นไร มันโกงจัง เข้าบ้านก่อนโอเคมีที่นอนพักครับ โอเคเราต้องมาสร้างอุปกรณ์ Android เดี๋ยวต้องให้เขาเร่งวิจัยครับ เพราะวิจัยค่อนข้างช้านะเนื่องจากว่าเขามองไม่เห็นนะ โอ้ข้างในมืดมืด ต้องทำพลังงานครับ component ไม่พอครับซอมบี้ไม่เท่าไหร่ ซอมบี้โอเคซอมบี้ซอมบี้ยังไม่มีครับ ซอมบี้ได้หายไปแล้ว โอเคเรามีเวลาเตรียมตัวเพิ่ม นี่เหล็กเจ็ดร้อยยี่สิบตรงนี้ได้ไงอ่ะ มีเหล็ก drop ลงมาให้เราได้ใช้ฟรีครับผมหาก่อนนะ บริเวณตรงนี้มีอะไรอีกไหมอ๋อมี component ตรงนี้ขุด component หน่อย อุ้ยเรามีเสือจากัวเป็นสัตว์เลี้ยงเราหนึ่งตัวเฉยเลย ฝึกได้ด้วยนะครับสามารถฝึกได้ด้วยโอเคผมจะฝึกให้เสือจากัวนี้ช่วยขนของ น่าจะฝึกได้อยู่นะ ไหนลองดูสิ ให้เขาผู้คุมฝึกสัตว์ด้วยได้ไหม น่าจะได้นะผมคิดว่า ล่าสัตว์ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันอยู่แต่ในบ้าน โอเควิจัยแบตเตอรี่เสร็จแล้วครับ มีแบตเตอรี่แล้วใช่ไหมต้องสร้างแบตเตอรี่ ไว้ตรงนี้ หนึ่งก้อน สองก้อน แล้วก็แหล่งพลังงานจากธรรมชาติ แหล่งพลังงานจากไม้สักสองอันครับเพื่อกันไว้ก่อน พลังงานจะไม่ได้ใช้เยอะอุ๊ยอะไรอ่ะใครมา เอส มีชนเผ่ามาบุกแล้วครับ โอเคไม่เป็นไร เรามี Android ทั้งสุดยอดคอยปกป้องเราอยู่ อุ๊ย มันเข้ามาถึงหน้าบ้านเราแล้ว มันเข้ามาถึงหน้าบ้านเราเลยนะบ๊อบมา จัดการ โอเค โอเคครับตาย มันตายเรียบร้อยครับ อ่าเราจับมันตรงนี้ละ จับมันแล้วก็รักษามันซะ รักษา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  โอ้โหโอเครักษาเรียบร้อยครับ ไม่น่าจะตายละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสร้าง ที่คุมขังเพิ่ม ทำแผลติดเชื้อนักโทษของเรา อาจจะต้องให้บิลลี่ไม่ต้องมีที่นอนก่อนเป็นให้นักโทษไปโอเค จับมันเข้ามา บิลลี่จะอยู่นอกโอเค ได้นักโทษครับหนึ่ง อี เอ โอ้โอเคมี ออโตมันคอยทำแผลอยู่นะครับ ช้ามากการทำแผลที่ช้าสุดๆแถมการทำแผลออกมาเนี่ยห่วยแตกด้วย อุ้ยขี่เสือชีต้าดูดิ โคตรเท่ ว่าแต่เหล็กหมดแล้วนะฮะเหล็กน่าจะหมดผมคิดว่าต้องหาเหล็กเพิ่ม ขุดเพิ่มเข้าไป ซอมบี้ยี่สิบสองตัวโอ้โหเยอะเกิน เยอะเกินครับซอมบี้เยอะมากตอนนี้ยี่สิบสองตัวห้าสิบสามจุดถึงห้าสิบสามถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะอันตรายเนี่ยการที่ซอมบี้จะบุกโจมตีเรา ต้องระมัดระวังครับ ค่ำคืนนี้อาจจะ มีโจมตีเราได้นะ ต้องการอาหารอาหารหมด มีแต่ ข้าวนะอยู่ได้สามสิบแปด สามสิบแปดวันโอเคครับเราต้องค่อยๆใช้ทรัพยากรไป ใกล้แล้วมันใกล้บุกแล้วซอมบี้ โอ้ มาใกล้หนึ่งตัวเลยนะครับ เป็นซอมบี้พ่อครัวนะ ตราบใดที่เรายังอยู่ในบ้านนั้นน่าจะปลอดภัย ชีวิตชาวถ้ำครับเราไปใช้ชีวิตแบบชาวถ้ำอะไรครับ โอเคเรียบร้อย อุ๊ยใครตาย นักโทษตาย ซอมบี้ตายครับหนึ่งตัว เฮ้ยเราได้เซรั่มมาด้วยนี่หว่า อ๋อเรามีเซรั่มด้วยครับ เซรั่มนี่คือ ใช้แบบ รักษาแก้พิษเหรอน่าจะประมาณนั้นนะเดี๋ยวลองดูนะ ทำการอัปเกรดให้ออโตมันกับพินครับ โอเค อัปเกรดโครงสร้างครับอัปเกรดโครงสร้าง เขาปูพื้นสำเร็จไหมเขาจะปูพื้นนานมากนะสองคนนี้ นานสุดๆนานทุกอย่างครับ อุ้ย มีซอมบี้มาโอเคยังมี บิลลี่ที่ออกมาคอยหาอาหารแล้วก็ จัดการเหล่าซอมบี้ให้อยู่นะถือว่าใช้ได้ เราต้องปลูกผ้าเพิ่มด้วยโอเค ปลูกผ้าแค่นี้นะครับอย่าเพิ่งปลูกเยอะเนื่องจากว่าเรา มีคนน้อยครับต้องค่อยๆทำเป็นค่อยๆไป โอเค ปลูกผ้าปลูกผ้าปลูกผ้าโอเค โอเคครับทำการปลูกผ้ากับปลูกยาเอ้ย สุดยอดแห่งการจัดการดีแล้วไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาใกล้บ้านเราได้ ศพซอมบี้มันก็จะหายไปเองนะฮะตามกาลเวลา โอเคห้องนอนของเขาก็สวยงามมากขึ้นแล้วตอนนี้ หนึ่งจุดสอง โดนกวนนิดนึงครับเนื่องจากว่ากำลัง อุ๊ยอะไรอ่ะ มี quest มาครับเดี๋ยวก่อน quest เดี๋ยวก่อนนะใจเย็น นี่เอาต้นมาค่อนข้างเครียด อ๋อนี่เขาจะเก็บเซรั่มเองอัตโนมัติ อันนี้คือจะ double tap ยิงเข้าที่หัวทันทีโอเค เขาไม่ใช่หมอ อ๋อไม่ตั้งให้หมอเขาเขาจะไม่สามารถเก็บเซรั่มได้ Automatic Attack เซรั่มเป็นซอมบี้โอเค ให้เขาเก็บเซรั่มมันจากการฆ่าซอมบี้ครับ ใช่เอาตัวมันนายสร้างไปเถอะเปลืองทรัพยากรเราดี เหล็กหมดเหล็กหมด เหล็กหมดเหล็กหมดต้องทำพื้นที่ในการขุด ต้องทำด้านไหนดีครับถ้างั้น เหมืองเหมืองเหมืองน้อยๆอยู่ด้านบนตรงนี้ดีกว่าผมคิดว่านะน่าจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ทำโครงสร้างเป็นประตูไป บานตรงนี้โอเค เราใช้พื้นที่ให้ประหยัดที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ เดี๋ยวอาจจะโดนบุกตรงนี้ได้นะเราต้องไปทำการ เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาเนี่ยโอเคซอมบี้ไม่มีครับเลเวลศูนย์ เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่แต่ในถ้ำไงซอมบี้มันเห็นว่าไม่มีอะไรก็เลยจากไปนะครับเดี๋ยวรอ ยิ่งมีประชากรเยอะเลยซอมบี้ก็จะยิ่งบุกเรามากเท่านั้น เหล็กได้ตอนนี้ออกนอกบ้านไปหาเหล็กครับ เหล็ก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  เอา component ตรงนี้โอเค component มา แม่ใช้ชีวิตอยู่ยากจริงเลยตั้งแต่มีซอมบี้เนี่ย เหล็กมีด้านบนตรงนี้หน่อยนึง ถือว่าหายากมากเลยนะเหล็กเนี่ย เดี๋ยวเราทำเหมืองได้ก่อนนะฮะก็น่าจะหาเหล็กได้อย่าง คล่องตัวแล้ว ไอ้โรคหนอนลำไส้ใครเป็นอ่ะ เป็นทั้งคู่หรือเปล่า เป็นคนเดียวนะโรคหนอนลำไส้ ให้เขาไปนอนพักก่อนเลย น่าเป็นเตียงพยาบาลทั้งนั้น มานอนมานอน ต้องให้ทำการรักษาเรียบร้อยก่อนนะครับ คุณหมออัตมัน ไหนลองรักษาสิคนตาบอดรักษาได้ปะ ได้อยู่นะคนตาบอดก็สามารถรักษาได้นะ โอเครักษาคุณภาพศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณภาพอย่างห่วยแตก ห่วยแตกสุดๆเพราะว่าเขาตาบอด ใส่ไฟหน่อยมืดแล้ว บ้านก็จะดูมืดๆนิดนึงนะแต่เดี๋ยวก็จะ สว่างขึ้นมาเอง โอเคบ้านสว่างขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับใครมา มีกองคาราวานมาเยี่ยมเยียนเราฮะไม่รู้ว่าเขาจะโดนซอมบี้โจ้ยหรือเปล่า ซอมบี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยด้านล่างด้วย เฮ้ย ซอมบี้สีดำคือ โอ้คือซอมบี้อะไรอ่ะ ทำให้พื้นเป็นสีดำด้วยครับ super stick slime อาจจะต้องไปทำการ โจ้ยมันก่อนนะผมคิดว่า อาจจะ มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับพวกเราได้ผมจะส่งบิลลี่ไปไปโจ้ยตัวนี้ บิลลี่อ่ะเจอซอมบี้กลางทางด้วย บิลลี่มันยิงแม่นจริง ยิงเข้าที่หัวก็ตายเลยครับ อุ้ยแตกไปแล้ว นี่มัน Boomer เนี่ยซอมบี้ระเบิดนะฮะ ยิงแล้วระเบิด สิบหกตัว อยู่ตรงนี้แล้วก็บริเวณด้านล่างบนส่วนนี้โอ้โหซอมบี้ตรงนี้เพียบเลยครับ ผมขอมาอนุญาตมากำจัดมันก่อนนะ เพื่อไม่ให้มัน เป็นภาระของเราในอนาคตนะ ดีเรามี อืมโอเค เก็บเซรั่มมาโอเคเก็บเซรั่ม ค้าขายไม่ได้นะสองคนนี้ค้าขายไม่ได้แต่ออตโตมันกับพีซค้าขายได้อยู่นะเพราะเขาพูดได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นก็ตามเถอะ อืมโอเค เรามีแร่ทองนี่ซอมบี้อุ๊ยอันนี้ขายได้อยู่นะอันละเจ็ดบาท เออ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 เราอาจจะเอา เป็นนักค้าเซรั่มนะฮะผมคิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะ ได้โล่อยู่นะ แต่ก็ต้องระวังนะอาจจะตายได้นะพวกเรา ยังไม่มีอะไรที่ผมต้องการจากเขานะ แล้วก็ เอ้ยแต่เอาละเอาดาบมาให้ สองคนนี้ใส่ไว้หน่อยดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ทองผมขายไปก่อนผมยังไม่ได้ใช้ แล้วก็พลาสติกขายได้สักหน่อยนึงครับขายสักห้าสิบไป โอเค ผมอยากเอาดาบมาให้สองคนนี้เขาไว้ป้องกันตัวนะบิลลี่กับบ๊อบ เพื่อป้องกัน การโดนเข้าระยะประชิด โอเคทหาร เราในสุดยอดจริง บริเวณด้านในก็ โอ้อะไรใครมาอีกแล้ว มีคนบุกเราครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะโดนซอมบี้หรือเปล่านะ ดูดิเพราะซอมบี้ด้านล่างก็เพียบเลย โอ้ยซอมบี้โจมตีครับเขาโดนซอมบี้ตี โอ้แต่ว่าซอมบี้ตายซอมบี้โดนตีเข้าที่หัว นี่มัน Walking Dead ชัดๆ อุ้ย บิลลี่มาเจอพอดีครับบิลลี่ยิงเก็บหมดเลยฮะ บิลลี่ บิลลี่ บิลลี่ถอย บิลลี่ ถอยถอยถึกมากเลยครับ โอเค ผมจะปล่อยศพไว้ให้ซอมบี้กิน เพื่อเป็นการแพร่พันธุ์ซอมบี้ ออโตมันซ่อนตัวครับ มีความเครียดสูงจริง เนื่องจากบ๊อบกับเบลลี่ตอนนี้เขางานค่อนข้างล้นตัวนะฮะ อาจจะต้อง ผมจะต้องลดงานศิลปงานฝีมือเขาไปก่อน โอเคพีซตัดหินแล้ว แต่ว่าครับใช้เวลาผมต้องหาวิธีการเปลี่ยนดวงตาให้เขาเร็วที่สุดนะครับน่าจะภายใน อี พี นี้ อี พี หน้าก็ว่ากันไป อุ้ยอะไรอ่ะ Someone turn into zombie นี่ไงล่ะตัวนี้ไง กลายเป็นซอมบี้นะฮะ บาคลั่งแล้ว วิ ซอมบี้โล่ โคตรเต็มแล้วจะยิงเข้าไหมเนี่ย เพื่อนบ้านเรายังอยู่ตรงนี้ฮะ มันจะโดนซอมบี้โจ้ยไหม ใครอีก สองตัวครับตอนนี้เรามีซอมบี้สองตัวแล้ว คาราวานกำลังเดินทางออก เขาเดินทางออกตอนนี้เลยนะ ระวังเจอซอมบี้นะพวกนี่ไงพูดถึงก็เจอดักหน้าเลยครับ โอเคแต่ว่าเขาไหวอยู่แต่เราสิมันมาแล้วด้วยโอเคบ๊อบบิลลี่บ๊อบบิลลี่บิลลี่บ๊อบบ๊อบบิลลี่ ออกมามามา มาตั้งรอครับมันน่าจะมา เอาเราแน่ๆ ผมไปเก็บมันก่อนเลย วิ่งเร็วมาก โอเคแต่มันตายแล้ว อุ้ยบ๊อบโดนยิงแล้ว โอเคตาย ซอมบี้ทหารนะ อยู่นี่ครับซอมบี้ใส่โล่ โอ้ยิง โอ้โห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 จะตาย ถ้ามีปืนดีๆผมคิดว่าผมเจ๊งแน่เลยจริงๆแล้ว เล็บเล็กต้องทำการรักษา โอเคครับงั้นเดี๋ยวใน part นี้ผมขอจบไปเท่านี้ก่อนนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็ เริ่มมี shelter ที่ป้องกันซอมบี้ละและเดี๋ยวใน part หน้าผมต้องเร่งการวิจัยเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยอยู่รอดในโลกซอมบี้นี้ต่อไปและภารกิจหลักของเราก็คือ ทำให้พวกเขาสองคนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะตั้งแต่ตอนนี้ พวกเขาทำอะไรได้ช้ามากทั้งมือไม้และก็เท้าไม้แถมดวงตาก็ยังบอดสนิททั้งสองข้างทั้งสองคนด้วยนะฮะ โอเคถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับซีรีส์ด้วยนี้ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ